อยู่กับผม ฮีโร่บายทีวีนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนทำประตูลูกสูบสี่คูณสี่นะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเข้าเกมแล้วก่อนนะครับ เอามาแล้วนะครับ อ่ามาแล้ว นี่ผมจะมาสอนทำประตูลูกสูบ อ่า คุณเตรียมของนี่นะครับเตรียม อันนี้ครับ กับอันนี้กับอันกับอันนี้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  ให้คุณจะเลือกบล็อกอะไรก็ได้ที่คุณต้องการใช้ครับผมจะเอาบล็อกนี้อ่า ครับมาผมจะมาลองสร้างกันเลย ผมจะมาลองสร้างกันเลยนะครับอ่าตอนแรกให้คุณวางสามบล็อกแบบนี้นี่กับแบบนี้ให้คุณเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ครับ ชิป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 ทุบตรงนี้ออกก็เอา piston ตั้งไว้สองอันตรงนี้ครับ แล้วก็เอา piston ตั้งไว้นี่อีก ชิปทุบออก ชิปชิป ชิป ออก ให้คุณเอาบล็อก วางไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวขอนะครับเอามาแล้วครับ อ่าให้คุณทำอันนี้เหมือนผมเลยครับ ชิปชิปนี่ ให้คุณวาง redstone แบบนี้ครับ ให้คุณเอานี่ครับนี่นี่แล้วก็ ให้คุณปรับสามครับอ่าเดี๋ยวผมขอทำก่อนนะครับ สามครับเนี่ยทำแล้วนะครับ อ่าคุณเอาท็อตไว้ตรงนี้ครับ อืมอันนี้ผมไม่เกี่ยว ชิป ชิปชิป ชิปก็ชิป ให้คุณวาง redstone ไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ทำตามผมเลยนะครับเดี๋ยวผมขอแรกก่อนนะครับอ่าวิธีทำเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณเอาบล็อกอันนี้ครับมาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาบล็อกไว้ตรงนี้อีกครับ เช็คเช็ค เอาตัวนี้มาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ก็เอา redstone ไว้ตรงนี้ก็ปรับหนึ่งหนึ่งเป็นนี้นะครับ อ่าให้คุณลองใช้งานดูว่าใช้ได้หรือไม่ได้ ถ้า ถ้ามันไม่ได้แบบนี้ครับให้เราเอา piston ตั้งไว้นี้ครับ piston อีกครับ นี่ครับใช้งานดู นี่ครับเป็นนี้นะครับจะทำอย่างนี้นะ คุณเอาตัวตัวนี้ครับไว้ตรง นี้ นะครับ <laughs> นะครับ
อ้าว
ครับตอนนี้ทำเหมือนกันนะครับ ชิปชิป ชิป ชิป ชิปอ่าเป็นแบบนี้แล้ว ให้เราเอา redstone ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอามีเตอร์ตรงแบบนี้ก็ใส่บล็อกบล็อกเอาไว้ครับ แล้วก็ทำกันนะครับ ชิปชิปชิปมาวางครับ ก็เอาตัวนี้ครับเอาไว้แบบนี้ชิป ชิป วางครับแบบนี้ชิปชิป ชิปชิป พอควรเอาตัวนี้มาแบบนี้ชิปชิปชิปแบบนี้ครับ ชิปชิปชิป นี้ก็ปรับสามสาม หนึ่งหนึ่งก็สามสาม ทำให้ชิปชิปแล้วก็วางครับ ใช้ทำงานดูครับว่าใช้ได้ไหม อ่ะ ถ้าถ้าได้แบบนี้แล้วให้เราเอาพิสตันวางนี้ครับ สองสามนี่แค่ถึงสี่บล็อกนะครับก็ให้คุณเอาถอดไว้นะครับชิป ชิปชิป ชิปชิป ชิป ก็ชิป ชิป มาวางบล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวผม ให้คุณทำเหมือนกันนี้ครับนะ เดี๋ยวผมขอทำตรงนี้ก่อนนะครับ เอามาเลยนะครับทำเสร็จแล้วตัวนี้ ให้คุณเอาบล็อก piston ตั้งไว้นี้ครับเดี๋ยวตรงนี้ ชิป ชิปแล้วก็บล็อก piston ตั้งไว้แบบนี้ครับชิปชิปชิป แล้วก็ตั้งไว้นี้ครับอีกตัวหนึ่ง ก็ทุบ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  ทุบแบบนี้ครับ จากนี้ให้คุณเอา ทางทอดแบบนี้แล้วก็ เจ็บเจ็บ ทุบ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 เดี๋ยวขอทำด้านในก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับอ่ะ เป็นอย่างนี้แล้วให้คุณเอา เอาตัวนี้มาครับตัวนี้ตัวนี้ครับเอามาครับ ให้คุณเอานี้ไว้แบบนี้ครับ นะครับทำแบบนี้ครับ อ่าให้คุณเอานี่ครับมาไว้ที่ทอดมันดับแหละตอนนี้ครับ ก็ เอาสองอันครับชุบ ครับอ่า มันเข้าไปแล้วครับ เอาวันนี้ครับมาไว้แบบนี้ครับชิบชิบชิบปรับสาม ก็ปรับสาม ก็เอาพิสตันกับบล็อก redstone ที่ทำเหมือนกันนะครับ ชึบอ่ากลายเป็นแบบนี้นะ ให้คุณเอาบล็อกนี้ทำแบบนี้ครับชึบชึบ ชึบชึบแล้วก็เอา เลเตอร์ต่อนะครับแบบสาม หนึ่งกับแบบสาม ก็ทำนี่ครับชึบ ชึบมาตรงนี้ นี่ก็ทำไว้แบบนี้ต่อ ชึบ ก็โยงมานะครับ นี่นี่ครับเราเอานี่ขโมยนี้ครับ ชึบ ชึบ ตัวนี้ไม่ต้องใช้แล้วครับเนี่ยตัวนี้ให้เราตัวนี้มา ให้เราใส่ ให้เราใส่นิดเดียวพอครับ ใส่ทีละหนึ่งอันนะครับถ้าเราใส่เยอะ มันจะค้างนะครับ อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมีได้นะ ให้คุณเอาตัวนี้มาครับ comparator มา เอาของ comparator กับ มิเลเตอร์อีกก็วางแบบนี้ครับจะกลายเป็นแบบนี้ ให้คุณเอา ให้คุณเอาบล็อกนี้มาไว้แบบนี้ครับชึบ ชึบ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  นี่ครับ ชึบชึบวางแบบนี้แล้วก็ วางแบบนี้แล้วก็ มิเลเตอร์มา ชึบชึบชึบแบบสามเหมือนกันนะครับต่อไปก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่า แล้วก็คุณก็จะลองใช้งานดูว่าใช้ได้ไหม ทำดูว่าใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าใครทำผิดผมขอโทษด้วยนะครับมาครับ อ่า นะครับ อ่าวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ